สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์ กันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มีผลไม้ สีแดงสดมาฝากเพื่อนๆนะคะ สตรอเบอรี่จ้า ลูกน่ากินมากๆเลย สตรอเบอรี่ถุงนี้นะคะ สมพรซื้อมา ห้าสิบบาทนะคะ ถุงนี้ ครึ่งกิโลนะคะ ไปตลาดมาเมื่อเช้านี้ก็ได้ผลไม้ชนิดนี้มานะคะ น่ากินมากๆเลย รสชาติเปรี้ยวอมหวานแล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วย หาได้ง่ายในช่วงฤดูหนาว นี่หน้าร้อนแล้วนะคะ ก็ยังมี วางขายตามตลาดนะคะ สตรอเบอรี่นะคะก็เป็นผลไม้ที่จะ ค่อนข้างราคาแพงนะคะ นี่จ้าใส่จาน ลูกสีแดงๆนะคะทำให้เกลืออร่อยมากๆเลย มาจ้าวันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา รู้ถึงประโยชน์ของสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่นะคะก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย แต่อันนี้สมพรก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ก็ลูกน่ากินมากๆเลย ประโยชน์ของสตรอเบอรี่นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา อย่างไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจนะคะ มีงานวิจัยนะคะบอกว่าสตรอเบอรี่นะคะมีสารชนิดหนึ่งลดความเสี่ยงของการเป็น โรคหัวใจนะคะ ในหญิงวัยกลางคนนะคะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ สตรอเบอรี่นะคะมีกากใยอาหารที่สูง จึงมีส่วนช่วยลดไขมันที่จะไปอุดตัน ในเส้นเลือดได้นะคะ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือช่วยป้องกันมะเร็ง ข้อที่สี่ลดความดันโลหิตสูง นี่เลยดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ลองนำสตรอเบอรี่มากินดูนะคะ ก็อาจจะช่วยป้องกันได้แล้วก็ ลดได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ ป้องกันอาการอักเสบ ดีมากๆเลย แล้วก็ช่วยป้องกันสมองเสื่อมนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็ลดการสะสมไขมัน สตรอเบอรี่นะคะ มีคุณสมบัติกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนนะคะ ก็จะช่วยละลายไขมันที่สะสมในร่างกายให้ลดลงได้นะคะ ข้อแปดก็ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ดีมากๆเลยสำหรับผลไม้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ การรับประทานสตรอเบอรี่ก็จะกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ดีมากมาย แล้วก็ยังมีสรรพคุณ ต่อผิวพรรณของเราด้วยนะคะ ทำให้ผิวพรรณสดใส แล้วก็ยังช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลนะคะ ก็ด้วยการผ่าสตรอเบอรี่สดๆนะคะ ฝานบางๆ วางไว้ให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ใช้ทำความสะอาดผิวหน้า ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราสดชื่น ผิวสวย บำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆเลย แล้วก็ยังช่วยลดน้ำหนักนะคะ สตรอเบอรี่ก็เป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วก็ลดความอ้วน เพราะมีพลังงานต่ำ เป็นยังไงล่ะ สตรอเบอรี่ ผลสีแดงน่ากิน แถมมีประโยชน์ แล้วก็มีสรรพคุณดีๆ ต่อร่างกายของเรามากมายเลยนะคะ นี่เลย รู้ประโยชน์อย่างนี้แล้วนะคะ ก็หาซื้อมารับประทานกันนะคะ ราคาก็พอซื้อหามารับประทานได้นะคะ วันนี้สมพรก็เลยจัดมาครึ่งกิโล <laughs> ครึ่งกิโลพอนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องกินเยอะ แต่กินเรื่อยๆนะคะ ประโยชน์ดีๆ มีมากมาย วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รู้ถึงสรรพคุณของสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ยังสามารถนำมาทำเป็นน้ำสตรอเบอรี่ ทำมาเป็นอะไรนะ ปรุงอาหารได้หลายอย่างด้วยนะคะ โยเกิร์ตนะคะ ยำสตรอเบอรี่ ดีมากๆเลย ประโยชน์เยอะๆแบบนี้นะคะ หามารับประทานกันนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีผลไม้ชนิดไหน จะมีเมนูอาหารชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สมพรต้องไปก่อนแล้วจ้า มากินสตรอเบอรี่ด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า